ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Up to Me นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz W124 E220 นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น code C แท้นะครับผมเป็นตัวประกอบนอกนะครับผมรถคันนี้นะฮะไม่มีการชนหนักนะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมมีริ้วรอยด้านกันชนด้านหน้าซ้ายนะครับผม1จุดแล้วก็ด้านกันชน ท้ายอีก1จุดนะครับผม สภาพสวยๆกันเลยนะครับผมคันนี้เดิมๆเลยนะครับผมพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับผมคันนี้ส่วนทางด้านของเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องเดิมนะครับผม M111 นะครับผม รถคันนี้นะครับผมใช้เป็นทางด้านของน้ำมันล้วนนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยถือว่าสวยนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะครับผม สภาพพร้อมใช้มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ภายในนะครับผมเบาะคู่หน้านะฮะเป็นปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับผมทุกอย่างนะฮะ ส่วนทางด้านของเรือนไมล์นะฮะไม่มีไฟอะไรขึ้นฟ้องนะครับผม ทางด้านของไมล์นี้ 230,000 กว่าโลนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อทางแฟนเพจได้เลยนะครับแล้วก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ